สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระส่องพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับกันเช่นเคย นะครับก็วันนี้จะมานะครับพูดคุยกันนะครับ สบายๆนะเพื่อนๆนะครับเรื่องนะครับเนาะ หัวข้อเรื่องนะครับทบทวนความรู้เรื่องพระสมเด็จนะครับเนาะ ก็นะครับ พูดคุยกันสบายๆนะครับแล้วก็เมื่อสักอาทิตย์ก่อนนะครับผมได้พระองค์นี้มานะครับผมนะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ นะครับ ก็นะครับผม คือพระสมเด็จเนี่ยเป็นนี่นะครับมันเป็นมันเป็นพระในฝันของนักเล่นพระทุกคนแล้วกันนะครับเนาะเพราะเพราะเป็นพระเบญจภาคีนะครับ แล้วก็เป็นพระของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับก็คือเป็นพระในฝันของ หลายๆคนหรือเกือบทุกคนของคนเล่นพระนั่นแหละนะครับเนาะก็คือรวมทั้งผมด้วยนะครับแต่ที่ผมไม่ค่อยเอาพระสมเด็จมาลงไลฟ์ไม่คือไม่ค่อยเอามาลงคลิปนะครับ เพราะผมพูดตลอดนะมีนะพระสมเด็จจบยากนะครับเนาะก็คือ ผมก็พูดประมาณว่าแบบ เหมือนผมเหมือนกันนะครับใครมีความรู้ด้านไหนใครชอบแบบไหนเก็บแบบนั้นเลยนะครับเนาะตามสบายนะครับผมก็เก็บ ตามในแถวตามในแนวทางของผมนะครับวันนี้ผม จะมาพูดในจุดหนึ่งที่ผมใช้ดูและใช้เก็บนะครับเนาะก็คือ นะครับเพื่อนเพื่อนพี่ที่เก็บสะสมพระสมเด็จอยู่นะครับเนาะไม่ต้องไปไม่ต้องไปลบล้างความทรงจำนะครับก็เล่นแบบเดิมนั่นแหละนะครับเนาะแต่ สิ่งที่ผมจะพูดจะอะไรให้ฟังวันนี้นะครับก็คือ ผมอยากจะให้ใช้เสริมไปนะครับเนาะ จะให้ใช้เสริมไปนะครับถ้าว่าถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ใช้เสริมไปนะครับเนาะที่เล่าสู่กันฟังนะครับเนาะเหมือน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนั่นแหละนะเพื่อนๆพี่นะครับผม นะครับ ก็มาไอ้นี่กันนะเพื่อนพี่นะ ดูนะก่อนอื่นนะก่อนอื่นนะเพื่อนพี่นะก่อนอื่นนะครับผม นี่นะครับเนาะ อยากจะถามเพื่อนพี่นะครับเนาะก็คือพระสมเด็จอะนะเพื่อนพี่คือพระสมเด็จนะครับเนาะใครๆก็รู้วิธีการสร้างอยู่แล้วใช่ไหมครับเนาะเป็นปูนนะครับเนาะ พระวัดสมเด็จวัดระฆังก็แก่มวลสารนะครับอันนี้เป็นบางขุนพรหมก็จะแก่ปูนถูกไหมครับนะครับแต่ไม่ว่าจะแก่อะไรไม่มีนะพระเนื้อผงนะเพื่อนพี่ พระเนื้อผงนะครับถ้าเป็นผงแบบป่นๆปี้ๆนะเอาพิมพ์พระไปกดยังไงมันก็ไม่ขึ้นรูปผมพูดถูกไหมนะครับ พระนะครับ ต้องเอาน้ำเป็นตัวประสานนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำอ้อยน้ำตั้งอิ้วหรือน้ำอะไรก็ช่างที่มันเป็นของเหลวอะนะครับ ทำให้มันเป็นก้อนถูกไหมครับเป็นก้อนเป็นของเหลวแล้วกดเข้าไปมันถึงจะขึ้นรูปเป็นรูปพระเป็นรูปอะไรก็ช่างถูกไหมครับ นะครับอันนี้แหละนะครับที่ผมใช้ดูนะครับเพื่อนพี่ดูนะครับเนาะ และธรรมชาติของผงนะครับของผงกับน้ำนะครับเวลาอบเวลาเขาร้อนนั่นนะครับเนาะผ่านระยะเวลามานานหลายปีนะครับนะครับดู นะครับ ความชื้นเขาจะผดขึ้นตามผิวพวกนี้นะดูนะครับ แล้วพอผ่านกาลเวลานะนี่นะผ่านกาลเวลานะครับนะดู นะครับไอ้คราบขาวๆคุมเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมครับมันจะออกเป็นเหลืองๆนะ นะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งผมจะดูเห็นไหมครับ มันจะออกเป็นเหลืองๆมันเป็นธรรมชาติความเก่าก็คือคุมผิวแล้วก็ทับซ้อนนะครับเหมือน เหมือนเนื้อตะกั่วนะครับเป็นไขขาวเป็นไขแดงเป็นไขเหลืองเหมือนหลวงพ่อเนียมถูกไหมครับ นะครับหลวงพ่อเนียมก็สองสี่ห้าศูนย์คุณเปรียบเทียบได้นี่นะครับมันมีธรรมชาติต่างๆของเขานั่นแหละนะเห็นไหมครับ ดูนะครับเนาะดูธรรมชาติเห็นไหมครับ แล้วก็มาดูอ่าเดี๋ยวผมจะพูดอย่างนั้นอย่างนี้ผมจะให้ดูองค์ที่ดูง่ายๆแล้วกันนะครับแต่ต้องขออนุญาตด้วยนะครับ นะครับก็ ก็อย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆเนี่ยพระนะครับมันจบยากนะครับขนาดของมือใหญ่ๆยัง ไม่เหมือนกันเลยนะนะครับอันนี้ผมก็พูด ผมจบยากแต่ผมก็มีวิธีการเก็บของผมวันนี้ก็คือจะมาเล่าให้ฟังนะครับนะดู เนี่ยนะดูองค์นี้ที่ดูง่ายๆนะครับของไทยรัฐนะครับนะ ดูนะ เห็นไหมครับ นี่นะนะครับเขาจะมีไข่ขาวๆก่อนนะครับแล้วก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมครับจะเป็นเหลืองๆเหลืองๆนะครับ เหมือนขาวนะครับขาวแล้วมันก็เริ่มไปแก่ไปเหลืองนะครับเนาะเห็นไหมครับ นะดูนะนี่ดูด้านหลังเห็นไหมครับ เนี่ยดูเห็นไหมครับ เนี่ยดู จะเป็นไข่ขาวปกคลุมนะครับแล้วมันจะออกเป็นเหลืองๆเหลืองๆมันเหมือนความแก่ของความขาวนะครับเนาะเหมือนไข่วัวเห็นไหมครับเอ้ยเหมือนพระเนื้อตะกั่วนะครับเนาะ ปลาแก้บนอ่ะ <laughs> ง่ายๆนะครับเพราะใครๆก็น่าจะมีองค์ครูนะเห็นไหมครับแรกๆจะเป็นขาวนะครับแล้วมันก็จะเริ่มเป็นเหลืองมันถึงเป็นใช้ดูตะกั่วสนิมแดงได้ไงนะมันจะเป็นธรรมชาติคล้ายๆนั้นแหละนะเห็นไหมครับ ขาวๆเหลืองๆอ่ะนะครับอันนี้ดูในไอ้นี่ไปแล้วนะเดี๋ยวดูในหนังสือหน่อยนะครับ ดูนะครับเห็นไหมครับขาวๆเหลืองๆนะครับแล้วก็ อ่ะมาดูในหนังสือสักนิดนึงนะครับสำหรับที่จะได้ชัดเจนนะครับเนาะ นี่นะ เห็นไหมครับบางคุณพรมเส้นได้นะเห็นไหมครับมันจะออกขาวๆนะครับแล้วมันจะเริ่มมีเหลืองๆเนี่ยนะครับ นะแล้วมันจะเป็นไขปกคลุมตามผิวเห็นไหมครับ นะอันนี้ที่ผมอยากจะฝากนะพี่ เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมใช้ดูแล้วกันนะครับเนาะก็คือเพื่อนๆพี่ก็ดูอย่างเดิมนั่นแหละนะครับแต่เป็นสิ่งที่ผมเพิ่มเข้าไปนะครับแล้ว ไอ้ตรงเนี้ยนะครับมัน เห็นไหมครับมันเป็นขาวๆเหลืองๆดูนะวันนี้นะดูนะครับขาวๆเหลืองๆนะครับเนาะ นะครับแล้วก็มาดู มาดูงานสนามนะหรือพระเกนะครับ เนี่ยพยายามแต่งเก่าเห็นไหมครับ ดูนะ แล้วผมจะให้ดูความต่างนะครับมีหลายแบบมันไม่มีนะครับนะครับ นี่นะครับมันต้องดู จากนะครับบางทีเราต้องเดินดูสนามดูเป็นภูมิคุ้มกันด้วยนะพอดีนะบางทีเรามันอยู่ในโลกเรามันจะจะมาดูพระองค์เดียวแล้วคิดมโนไม่ใช่นะครับมันเป็นอย่างนั้นนะครับ เออลืมบอกนะพี่อย่างนะครับผมนะ พระสมเด็จจบยากนะครับเนาะ นะครับผมก็วันนี้ก็แค่จะมาเล่าสู่กันฟังถึงแนวทางที่มันเป็นพระในฝันนะครับเนาะของทุกๆคน ผมแค่อยากบอกว่าผมเก็บอย่างนี้นะนะครับก็คือ จบยากผมตัดผมขอตัดปัญหานะครับเนาะนะครับพระองค์นี้ผม ไม่ได้เปิดราคานะผมไม่ได้ขายนะนะครับไม่ต้องทักมานะครับเนาะ นะผมแค่เล่าสู่กันฟังนะพี่เนาะนะครับ ใน ก็คือเมื่ออาทิตย์ก่อนเพิ่งได้มาก็เล่าสู่กันฟังว่าผมได้มาเพราะอะไรผมเช่ามาอย่างไงทำไมผมถึงเช่าแค่นั้นเอง นะครับคุยกันสบายๆนะนะครับมา มาต่อนะครับเห็นไหมครับดู นี่นะครับดูเห็นไหมครับ ไข ขาวๆปกคลุมนะครับดูนะครับไม่มีลงกล้องอีกทีเห็นไหมครับแล้วก็จะกลายเป็นเหลืองแล้วดูพระสนามนะพี่นะ พระสนามหรือพระเกนั่นเองเอาทีละองค์เลยนะนะครับเอา เอางานอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับที่เห็นกันลงบ่อยๆนะครับว่าเอ้ยมันมันเก่านะมัน ผมเห็นลงหลายกลุ่มงานประเภทนี้นะครับเนาะเนี่ยดู ดูเหมือนเก่านะเห็นไหมครับดูข้างนอกเหมือนเก่าแล้วดูนะผิวพี่มีไหม ผิวเอากาวแปะเห็นไหมครับมันไม่เป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ มันเท่ากันหมดเห็นไหมครับ มันแข็งปังเลยนะครับมันไม่เป็นคราบอย่างนี้เห็นไหมครับมันเป็นคราบของเขาเนี่ยอันนี้ก็คราบกุนะเห็นไหมครับ ขาวๆเหลืองๆมันเป็นธรรมชาติอ่ะไม่ดูถ้าคนดูนะครับใจดีๆนะนะครับดู นะครับแล้วผิวมีเปลี่ยนไหม โซนเดิมทั้งองค์เห็นไหมครับแต่จริงๆเห็นไหมครับดูจะมีเหลืองๆเหลืองๆจะเห็นไหมครับนะ องค์แรกผ่านไปไวเหมือนโกหก มาองค์สองเห็นไหมครับ ดูเหมือนเก่านะนะครับแล้วดูผิว มีคราบอะไรไหมล่ะ มีไหม งานอย่างเงี้ยนะครับบางคนก็ยังหลงเป็นแท้เยอะนะนะเห็นไหมครับแตกแล้วมันเก่าไว้มันแตกลายงาเลยแต่ดูผิวธรรมชาติผิว มันมีอะไรไหมเห็นไหมครับ มันเป็นมาจากในเนื้อมันเก่ายังไงว่าคราบไม่มีเลยนะครับแล้วคุณสร้างยังไงอ่ะ ไขจากน้ำมันไปไหนอ่ะเห็นไหมครับ ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับองค์ครูดูง่ายๆเห็นไหมครับ นี่นะนะ องค์ครูดูง่ายๆย้อนมาดูนิดนึงนะครับเนาะก็ดูง่ายจริงนะครับ นะครับพระในเว็บนะครับเนาะใน Google มันมีทั้งเก๊ทั้งแท้นะครับเก๊เราก็ไม่ยุ่งกับเขานะครับแต่ แต่ดูง่ายเพื่อการศึกษานะเห็นไหมครับเห็นไหมครับ จะเป็นขาวแล้วก็จะกลายเป็นเหลืองนะครับ เอาง่ายๆนะมันจะเป็นน้ำคล้ายๆน้ำว่านหลวงปู่ทวดปีเก้าเจ็ด เขาเรียกน้ำว่านน้ำว่านนะ มันจะผุดขึ้นมาไม่มีนะมันจะผุดขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ แล้วผิวเขานะครับที่เขาบอกว่าสมเด็จนะครับ ปูนเขาจะคล้ายคล้ายๆนมข้นเห็นไหมครับดูนะครับเห็นไหมครับจะออกมันๆขาวๆมันๆบางคนก็ว่าเหมือนงาช้างมันจะเป็นอย่างนั้นไม่มีนะอ่ะ โอเคนะครับเรามาต่อนะ ผมย้อนไปย้อนมาต้องขออนุญาตด้วยนะครับบางทีเราอยากจะแบบ ให้เข้าใจนะวันนี้เราดูนะครับมันดูเก่านะนะครับแต่คุณดีๆนะเขาถึงให้คุณมีกล้องส่องพระไง ดูผิวนะครับ เป็นไงไม่มีอะไรเลยเห็นไหมครับ เก่ายังไงอะครับ สร้างมาจากน้ำเป็นตัวประสานแล้วมันผุดมานะครับขนาดปีเก้าเจ็ดยังมีน้ำว่านขนาดนั้นเห็นไหมครับ นะดูนะนะครับองค์ที่สองผ่านไป แล้วดูอีกงานอีกแนวหนึ่งนะครับทำเป็นไขนะครับ นะครับ แต่ไขเห็นไหมครับมันเท่ากันหมดมันไม่มีขาวเลยน้ำตาลหมดเลยแต่องค์จริงๆเห็นไหมครับมันจะเป็นไขนวลๆเนี่ยดูอย่างเงี้ย เห็นไหมครับมันจะมีเห็นไหมครับมีผงต่างๆนะครับผมนะ อันนี้มันจะเท่ากันหมดเห็นไหมครับแข็งปังเลยนะครับ คือดูอย่างเงี้ยเหมือนมันติดในเนื้อเลยเห็นไหมครับเนี่ย ทำไงครับนะครับ นะไขทำนะครับผมนะ นะครับแล้วก็ ดูนะนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับเห็นไหมครับต่างไหมเนี่ย คาบมาจากในเนื้อเลย แทนที่ธรรมชาติของเขานะครับจะเป็นไข่ขาวก่อนแล้วก็ค่อยๆเหลืองนะครับอันนี้ไหม คาบมาจากในเนื้อเลยเห็นไหมในองค์พระเลย นะครับอันนี้อยากจะบอกนะนี่ความสำคัญนะครับ ก็คือเพื่อนๆพี่ก็ดูยังไงสะดวกอยู่ยังไงก็ดูไปเหอะนะครับเพื่อนๆแต่นะครับ ก็เอาของผมแจมๆไปก็ได้นะครับแล้วก็เพราะ ผมก็มีเก็บบ้างนะครับเนาะแต่ก็คือเป็นแนวทางที่วันนี้จะเล่าสู่กันฟังนะครับไข่ขาวไข่เหลืองนะครับ เพราะน้ำนะครับมันอยู่ข้างในมันอบร้อนชื้นมันก็ผุดขึ้นตามผิว ถูกไหมครับก็เหมือนเราต้มไข่เห็นไหมครับมันก็เป็นไอขึ้นมานะครับเนาะมันร้อนน่ะ น้ำไปได้ทั่วนี่นะครับมันไปได้ทั่วมันร้อนมันก็ผุดขึ้นตามผิวดิ มันระเหิดระเหยเขาเรียกนะครับเนาะมันผุดขึ้นตามผิวเห็นไหมผุดมันผุดขึ้นขอบหม้อเห็นไหม นะครับพอขอบหม้อเสร็จมันก็เป็นไข่ขาวให้มันนานไปนะครับมันก็ขาวแล้วก็พัฒนาเป็นเหลืองนะครับมันก็เหมือน ไอ้พวกเนื้อตะกั่วนะครับเนาะเห็นไหมครับเขาผสมปลอดปลอดก็เป็นของเหลวก็อย่างหนึ่งนะมันก็ไหลไปทั่วเหมือนกัน นะครับมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละนะครับพี่นะครับเราดูนะครับ นะครับ ก็นะครับเนาะ เล่นพระนะนะครับหลักใหญ่ใจความนะครับเนาะเพราะ พระแท้นะครับเนาะพระแท้จะแท้ไม่แท้ดูที่พระนะบางที บางทีนะครับเนาะมันมีคำแบบคำเท่ๆในวงการนะบางทีนะครับที่ที่แบบผมจะเล่าให้ฟังนะคำเท่ๆในวงการบางทีมันก็ มันก็มาจากปากคนเดิมนั่นแหละนะครับแต่บางทีมันมีคำมันมีความย้อนแย้งในในตัวของมันนะครับผมจะยกให้ผมผมผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับเนาะนะครับ พระแท้นะครับ ต้องแท้ทุกตาแท้ทุกที่ แท้พระแท้ต้องแท้ทุกตานะครับขายได้ทุกที่นะก็มาจาก กลุ่มเดิมๆคนเดิมๆนะพระแท้ต้องแท้ทุกตาต้องขายได้ทุกที่นะและสุดท้าย ไอ้กลุ่มคนเดิมๆก็บอก ใครจะดูเก๊ไม่สำคัญสิบยี่สิบคนมาหาผมผมดูแท้ผมได้ตังค์ มันแท้ทุกมันแท้ทุกตายังไงวะ สิบยี่สิบคนดูเก๊ผมชอบผมซื้อ เอาอย่างนั้นผมคุณชอบคุณซื้อคุณก็เหมือนคุณซื้อกางเกงคุณซื้อเสื้อครับ <laughs> มันไม่ได้เกี่ยวว่าแท้เก๊คุณซื้อรถใช่ไหมครับ เออมันเป็นความชอบแล้วมันไม่ได้มองว่าเก๊แท้ นะครับก็มาจากคนเดิมอะครับแท้ต้องแท้ทุกตาขายได้ทุกที่ สุดท้ายก็ใครดูเก๊ไม่เป็นไรสิบยี่สิบคนมาหาผม ผมซื้อก็ได้ตังค์ผมไป นะครับ อ้าวอย่างนี้คุณก็ไม่ได้ดูที่พระคุณดูเอาชื่อเสียงตัวเองมาเป็นไอ้นี่แล้วก็สุดท้าย ก็มีคำพูดจากของเขาเล่นพระทุกคนก็เคยโดนเก๊ผมก็ยังเคยโดนเก๊เอาแล้ว แล้วองค์ที่คนอื่นดูเก๊แล้วคุณดูแท้มันจะไม่มีสิทธิ์เก๊หรอครับ ถูกไหมครับมันก็เป็นวังวนไปไปมามานะ นะครับต้องแท้ทุกตาสุดท้ายใครดูเก๊ไม่เป็นไรมาชอบผม มาหาผมผมดูแท้ผมซื้อเออแล้วยังไงอะ คนอื่นดูเก๊แล้วต้องขายได้ทุกที่ยังไงผมไม่เข้าใจนะบางทีใช่ไหมครับก็เลยย้อนกลับไปนะครับเนาะพระแท้นะครับ แท้ที่พระ ดูที่พระนะครับเพื่อนพี่นะ เล่นที่รู้ดูที่เป็นนะครับศึกษา ให้เยอะๆนะครับเนาะศึกษาแล้วก็ ทุกคนนั่นแหละมันจะมีแนวทางนะครับเนาะผมบอกตลอดนะครับผม มาเล่าให้ฟังนะครับวันนี้มันมีจุดที่ผมใช้ดูด้วยจากกรรมวิธีการสร้างของเขานะครับเนาะ มันเป็นจุดสังเกตอย่างหนึ่งที่มันเป็นธรรมชาติการสร้างนะครับก็คือผมอาจจะถูกจะผิดก็ได้นะครับไม่ต้องเชื่อผมแต่เพื่อนพี่ที่ดูที่เล่นก็ใช้แนวทางเพื่อนพี่ไปนั่นแหละ นะครับแต่ดูของผมก็เสริมไปนะครับเนาะเสริมไปก็เล่าสู่กันฟัง ภาษาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับพระไม่มีใครเกิดทันมันไม่มีใครถูกใครผิดหรอกนะครับ เพราะมันไม่มีคนเกิดทันนะครับแล้วข้อมูลมันก็ประติดประต่อกันนะครับนะ อ่ะก่อนจะแยกย้ายนะครับมาลงกล้องกันสักนิดนึงนะครับผมนะดู นะครับ ก็ดูผิวเขาเห็นไหมครับธรรมชาตินะไข่ขาวก่อนจะไปเหลืองเห็นไหมครับเนี่ยดูนะครับเนาะ แล้วดูองค์ นี้นะครับดูโอ้เก่าจัดนะครับแล้วดูผิว มีไข่อะไรไหมนะ มันแวบเลยมีไข่อะไรไหมนะเนี่ยคงจะถูใบกล้วยมาเห็นไหมครับ มีไข่ไหมครับ ดู นะ นะครับพระฟอร์มเนี้ยโอ้เยอะนะครับยังมีคนหลงเยอะนะครับนะครับ นะครับก็ ก็พูดตรงๆนะผมเล่นพระสมัยก่อนนะครับแล้วก็ คือ ยังไงดีอ่ะมันเงินอ่ะนะพี่พี่นะครับเงินก็คือไปใครก็อยากได้นะครับแล้ว ก็อย่างที่บอกขนาดนี้ยังมีคนหลงแล้วยุคก่อนนะครับยุคก่อนที่โซเชียลมันยังไม่แรงมันมันมันมีคนหลงแน่นอนนะครับ ขายได้หลายพันด้วยนะนะครับก่อนที่แบบคนจะเริ่มรู้แล้วมันก็เริ่มลงมานะครับ ก็เลยเก็บไว้ตั้งแต่ยุคนั้นนะเก็บไว้เป็น องค์ครูองค์ที่ว่าเก๊ละกันนะครับเขาเรียกว่าอย่างนั้นละกันนะครับเห็นไหมครับ ก็ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ ความต่างนะ นะครับใครได้ดูนะครับเนาะถ้าคุณไม่เปิดใจก็แล้วแต่นะครับเนาะแต่ สิ่งที่ไม่ดูที่ผมจะแนะนำเห็นไหมครับมันมีความต่างเห็นไหมครับ ด้วยกรรมวิธีสร้างของเขานะครับมันอบมันทำให้ลานมันเก่า นะครับเหมือนเร่งอะนะครับเนาะเร่งให้มันร้อนแล้วมันก็แล้วไขมันมีไหมเห็นไหมครับ ทับร้อนชื้นทับถมของฝุ่นนะครับ ของฝุ่นของไขนะครับเนาะเห็นไหมครับ ฝุ่นในอากาศนะครับเนาะมันมีมานมนานพี่นะมันไม่ได้แค่ พี เอ็ม ทุกวันนี้นะครับ เพื่อนพี่ที่อยู่ บ้านนอกบ้านนาเก่าๆสมัยก่อนนะครับจะมีหิ้งพระนะครับหรือว่าขอบหน้าต่างนะ ลองสักอาทิตย์สองอาทิตย์ลองมือไปลูบสิ ฝุ่นเต็มมือไหมอ่ะ มันคล้ายๆกันนะครับพระอยู่หิ้งพระนะครับเนาะมันก็ความชื้นมันขึ้นมาฝุ่นมันก็จับนะครับมันก็เป็นไขขาวเป็นคราบต่างๆนั่นแหละนะพี่ ฝุ่นในอากาศนะครับเนาะดูนะครับ พอพระอย่างเงี้ยมันแตกกุมาตั้งแต่ สองพัน ก่อน สองพันห้าร้อย นะครับประมาณนั้นนะครับเนาะ ดูนะครับ เนี่ยธรรมชาตินะครับเนาะเห็นไหมครับอาดูผิวนะที่ผมจะบอกนะครับมา ลงกล้องนะนะครับ นี่นะครับผิวเห็นไหมครับคล้ายๆนมข้นหรืองาช้างที่เขาพูดนั่นแหละนะครับมันจะมีความแข็งนะครับ แล้วก็ดูเห็นไหมครับในเนื้อนะครับจะออกเหลืองๆนะครับเนาะ มันจะไม่แบบยังไงดีเดี๋ยวนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันจะเท่ากันหมดเห็นไหมครับเพราะมันเป็นตั้งแต่ตั้งแต่เขาผสมเนื้อมันไม่ได้เกิดจากความเก่านะพี่นะนะดู นี่นะครับ เนี่ยจะเท่ากันหมดเลยเห็นไหมครับ เพราะเขาตั้งใจทำตั้งแต่มันผสมเนื้อนะครับเนาะ นี่นะครับ เห็นไหมครับเท่ากันหมดเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับมันมาจากในเนื้อแต่จริงๆเนื้อเขาจะออกขาวๆนะนะครับ แต่ที่เหลืองๆเนี่ยมันเกิดจากความเก่านะครับผมนะ เนี่ยเนื้อนมข้นหรือบางคนก็ว่างาช้างนะครับเนาะ ตามโบราณโบราณนะครับผม นี่นะ นี่ดูขอบนะครับเนาะแล้วก็ ดูซุ้มนะนะครับซุ้มเขาจะหดตัวเข้าไปข้างในนะครับมันเห็นไหมครับมันจะยุบเข้าไปข้างในนะครับเหมือน เขาเรียกว่าโบราณโบราณเขาเหมือนว่ารอยจิกเล็บนะครับเห็นไหมครับ เข้าไปนะครับเนาะมันไม่เป็นตั้งฉากอะไรอย่างนั้นนะครับเนาะ นี่นะครับผมดูนะครับเนาะ นี่นะนะครับ ก็อีกทีนะครับเนาะนะครับ พระสมเด็จนะครับเนาะผมบอกเลยนะจบยากนะครับเนาะผมข้ามขอข้ามเรื่องเก๊แท้ไปนะครับเพราะผมไม่ได้เปิดราคานะครับเนาะไม่ต้องทักมานะครับผมไม่ได้ขายนะครับผม นะครับตัดปัญหานะครับวันนี้ก็เล่าสู่กันฟังแนวสบายๆนะครับกับพระที่ได้มาใหม่นะครับผมนะ ดูผิวนะครับเนาะเห็นไหมครับคราบไข่ขาวๆนะครับเนาะพระสมเด็จ บางขุนพรหมนะครับผมนี่ คราบกุนะครับคราบฟากุยังมีติดบางๆนะครับผมนะนี่เห็นไหมครับ นี่นะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับ นี่นะขอบก็เก่าเห็นไหมครับ ดูนะ เนี่ยเห็นไหมครับขาวๆเหลืองๆเห็นไหมครับ มันก็มีวันนี้อย่างวันหน้าอย่างนี้ทั้งองค์แหละเป็นพี่นะ นะครับมันดูได้ทุกจุดนั่นแหละเห็นไหมครับขาวๆเหลืองๆมันเป็นธรรมชาติ ที่ธรรมชาติเขาสร้างนะครับมันมันเขาสรรสร้างมานะพี่นะเนาะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับขาวๆเหลืองๆไขขาวคุมนะครับแล้วก็ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงของไขขาวนั่นนะครับมันก็คือเก่าซ้อนเก่านะครับเก่าแล้วเก่าอีกเก่าเก่าเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนไล่เสียง มันจะเป็นลมอย่างนั้นแหละเพื่อนพี่นะ นี่นะครับ ก็นะครับมาแนะนำกันนะครับเก็บพระนะครับเราคิด ข้อมูลต่างๆผมบอกตลอดนะครับในโซเชียลนะครับ มันใช้หาข้อมูลนะครับแต่ เราเอาไปคิดต่อนะพี่นะเราเอาไปคิดต่อนะครับ เราอย่าไปเพราะคนนั้นบอกเพราะคนนี้บอกมัน มันไม่ใช่นะครับเรา ต้องมีแนวทางของตัวเองนะครับเราต้องมิก การใช้ชีวิตนะนะครับเนาะ สมมุติว่าเหมือนใช้ชีวิตนะไม่ต้องดูพระแล้วครับในคนนี้ หน้าที่การงานดีคนนี้รวยแล้วกันนะครับ เราจะไปเอาแบบเขา กูต้องทำแบบนี้ นะครับแต่ต้นทุนชีวิตคนเราไม่เหมือนกันนะครับเหมือนเซียนดังบางคนนะครับเนาะ เป็นเด็กๆหนุ่มๆนะครับเนาะพ่อแม่เขารวย บางคนนะครับเนาะที่พ่อแม่เขารวยเขาให้เงินมาเช่าพระเป็นแสนเป็นล้านที่แบบเขาก็พูดนะนะครับว่า ขอเงินแม่ไปเช่าพระแล้วเขาก็แบบ เอามาศึกษานะครับพ่อแม่เขารวยเป็นไงพี่นะครับเขาก็เป็นไวสินะครับเขาได้ เขาได้ ซื้อ องค์ครูนะครับจากครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่เขาเล่นพระดีๆมาศึกษานะครับเนาะเขาก็เป็นไวสินะครับบางคนแบบอย่างเราแล้วกันนะครับเพราะผมก็อายุสิบห้าเข้ามาทำงานในกรุงเทพนะอย่างเรานะครับเรา เราไม่มีแบบเขานะครับ เราก็ต้องใช้ความพยายามเยอะๆนะครับเราก็ต้องแล้วทุกวันนี้นะครับผมว่าดีนะนะครับมันเป็นโลกโซเชียลที่แบบอาจารย์ดังๆหลายๆท่านเขา เขาเอาพระตัวเองแบบพระใช้พระอะไรอย่างเงี้ยของในพงในพลอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เขาเก็บสะสมมานะครับเนาะเพราะมันเป็นโลกโซเชียลมันมีให้เราศึกษานะครับ แต่หลักใหญ่ใจความก็คือนะครับที่ผมบอกนะครับ ต้องดูเก๊แท้ให้เป็นก่อนแล้วก็ต้องรู้ว่าเก๊เพราะอะไรแท้เพราะอะไร มันแค่นั้นเอง นะพี่แล้วคุณรู้แท้เก๊แท้เป็นแล้วคุณก็ นะครับคุณก็จะได้ศึกษาจากพระองค์นั้นนะที่เขาเอามาโชว์นะแต่ถ้าคุณแยกไม่เป็น นะครับแล้วคุณไปโดนไปไปเจอพระเก๊อย่างเงี้ยนะครับเอ้ยแมัน อุ้ยเก่านะแตกลายงาเลยนะแตกลายงาเลยนะเนี่ยคุณก็ว่าอย่างนี้แท้ พูดง่ายๆภาษาพระกตากลับ ถูกไหมครับ ผมยืนยันตลอดว่าพระองค์นี้เก๊นะครับถ้าใครบอกแท้มาเดี๋ยวผมจะหาให้ เพราะผม ขายจนเปิดหมดแล้วนะครับเมื่อตอนนั้นนานๆแล้วนะครับแล้วพอผม พอผมแบบ ยังไงเดี๋ยวพอแบบมันมันถึงจุดอิ่มตัวนะครับพี่นะเพราะผมมีงานประจำผมไม่ได้แบบต้องหาเงินพอเรามาถามตัวเอง ผมก็เลยไปเป็นแอดมินกลุ่มนะนะครับไปเป็นแอดมินกลุ่มไปช่วยเขา นะครับเพื่อที่จะแนะเป็นแนะนำพระนะนะครับแล้วต่อมานะครับ แล้วต่อมาผมออกจากแอดจากแอดมินกลุ่มเพราะอะไรนะครับผม ผมมาทำช่อง YouTube นะนะครับ ผมมาทำช่อง YouTube แล้วก็เหมือนแบบต้องหาช่องต้องหาข้อมูลต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะแล้วตอนนี้ในกลุ่มแอดมินนั้นน่ะในกลุ่มนั้นน่ะนะครับก็คือผมสายเครื่องรางนะนะครับแล้วตอนนี้เหมือนเวลาเขาถามเครื่องรางแล้วเหมือนเขาผมไม่ตอบสักทีอ่ะนะครับด้วยความที่ผมยุ่งอะนะครับไหนจะงานประจำไหนจะอะไรอย่างเงี้ย มันก็เกิดมีการแบบ คือคุณมาขอความรู้แล้วคุณไม่ได้แบบเสียตังค์อ่ะนะครับแต่มาใช้อารมณ์แบบโวยวายอ่ะผมก็รู้สึกนะนะครับผมทำด้วยใจแบบสาธารณประโยชน์นะครับเนาะก็คืออยากให้คนแนะนำความรู้แล้วผมบอกตลอดผมไม่ชอบให้ใครมาบังคับผมนะครับเพราะผมก็ไม่ชอบบังคับใครนะครับพอมาบอก แอดมินไปไหนทำไมถึงถามหลายวันและอะไรอย่างนี้นะครับแล้วผมไม่ได้อะไรผมไม่ได้เงินได้ทองอ่ะนะ ผมก็เลยอ่าผมออกผมก็เลยขอพี่เขาออกมานะครับว่า ผมไม่มีเวลาผมไม่ค่อยมีเวลาแล้วผมมาทำอย่างนี้นะครับก็เลยออกมานะครับมันก็เป็นอย่างนี้เองนะครับนะว่า นะคนเรามันก็มีอารมณ์มีจิตใจนะครับผมนะเราอยากทำดีแต่บางคนมาโดนใครบ่นเรื่องอะไรก็ไม่รู้แล้วเราไม่ได้มีผลประโยชน์อะนะครับนะเราก็ นะครับเพราะในกลุ่มนะครับเขาก็รู้ว่าผมเป็นแอดมินสายเครื่องรางนะแล้วก็แอดมินในกลุ่มก็ประมาณเกือบสิบคนนะครับเนาะเวลาเขาอยากได้เครื่องรางอะไรเขาก็จะแบบให้ผมหาให้นะครับแล้วก็ ก็ผมซื้อขายเครื่องรางมานานพอสมควรนะครับเนาะผ่านมือผ่านตามานะครับ แล้วก็ มาให้ผมหาให้ราคา คนรู้จักกันแล้วก็ใครที่ซื้อขายกับผมก็รู้นั่นแหละผมก็คนแบ่งปันนะครับผมไม่ได้แบบ โอ้ไม่ได้หวดเอาแบบโอ้ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ผมดูทุนนะผมดูทุนได้มาเป็นหลักนะครับถ้ามันราคามันตึงมากผมก็จะถามเขาก่อนว่า เอาไหมชิ้นเนี้ยนะครับราคาแค่นี้นะนะครับ แต่แท้ดูง่ายนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกเขาประมาณนั้นแหละนะครับนะว่าก็แล้วเขาตัดสินใจนะครับแต่ถ้า ราคาพอเอามาได้นะผมเอาเลยนะนะครับเพราะเขาไม่เอาไม่เป็นไรผมก็ชอบเก็บอยู่แล้วนะครับพวกเครื่องรางลงรักเก่าๆนะครับเนาะ ก็โอเคเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ พูดคุยกันพูดคุยกันสบายๆนะครับเนาะวัน วันเริ่มต้นสัปดาห์นะครับเนาะ นะครับไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องคิดมากพี่นะเดี๋ยวพูดคุยเล่าสู่กันฟังไม่ต้องเถียงกันเอาเป็นเอาตายเอาชนะหรอกพี่นะ ชนะแล้วได้อะไร <laughs> ได้สะใจเหรอครับแล้วแต่คุณได้คนเกลียดคุณเพิ่มมาคนหนึ่งผมว่ามันไม่ผมไม่เอาด้วยอะนะครับใครจะเถียงกันอะไรกันไปเหอะตามสบายนะมันไม่ใช่สไตล์ผม นะครับนะผม ให้ความรู้นะครับให้คือให้ความรู้กับให้ข้อข้อมูลนะนะครับจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่เพื่อนพี่ผมพูดตลอดนะครับเงินเพื่อนพี่ไม่ใช่เงินผม นะครับผมไม่ได้ซีเรียสด้วยนะครับเนาะ โอเคเพื่อนพี่สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนพี่นะครับที่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กำลังใจพูดคุยกันมาตลอดนั่นแหละนะครับทั้ง ไลน์ ทั้งเฟซทั้ง YouTube นะครับแล้วก็ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับถ้ามีแนวทางการสะสมนะครับแล้วก็ ลองหาข้อมูลดูนะครับผมแนะนำนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผม กันด้วยแล้วกันนะครับเนาะขอบคุณครับ สวัสดีครับ